คือรถมาอยู่คันรถคันดำๆมันจะขาดแต่น้ำมัน
แม่น
ป้าอ้ายไป ไปดูเลย เป็นผู้ใดนอนไปตัด
บ่มีแต่เครื่องตัดหญ้า
มีครับมีผมไม่เห็นอยู่
มีอยู่บ่คะ
ครับครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้ครับ ยายจงแขวดีๆเด้อผู้ใดก็ได้ เอาน้ำแขว
ข้างข้างคุณนะพี่ มองมองก็ตัดหญ้าด้วย
โอ๊ตทาได้สวยมากเลย
บนบนบนเก็บนั่นเนี่ย
อย่าฝากแค่ไว้ที่นี่นะครับ
จะไหน
คือว่า ร้านไฟเกียนไฟสุด นะร้านไฟเกียนไฟสุด ขอเบอร์โทร จะเป็นสัตว์ป่าโทรมาหรอ อย่าลืมแค่ไหนนะเบอร์โทร
แล้วทำไมนี่ อ้าวนั่น ต่อเลยไหม เริ่มตันคอยอยู่
ยันเล่นจะตัวทับหลายเบิ้งลูกน้องแขวเขาเฮียว่าจะ ยง แขวโอ๊ตเฮียไปเหลี่ยมนึงเราหงเนี่ย ครับอย่าแซวไปสละ อะไรไง ว้าย
ไปเฮ็ดหยัง
ไอ้บ้าเว้ยเนี่ย
หนูพี่ร้านเจ้ามาเอา
ให้เลยมีน้ำตา
แม่มัน
เนี่ยง บ่มีบ่ได้ทำงาน
หาได้ไปหมู่
ทุกคนครับได้หน่อยทุกคนไทยบ่บ่บ่หักบางสั่งเบียร์ครับผม เออก็สิเอาอยู่ มันถึงว่าละที่เขาจะเฮ็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ตำรวจมาพัฒนาวัดแต่ก็พัฒนาศูนย์พร้อมครับนี่เรา
ค่ะมาพัฒนาศูนย์ให้นะคะท่านตำรวจ
มันก็สะอาดแล้วครับ
กวดมึงให้แน่พัดให้แน่มันจะออกค่ะ
เดี๋ยวเบิ่งกันเบิ่งกัน
หาขนมมาแจกหน่อยนั่นเด้อ
ว้าย กินด้วยความสุขเหลือเกินนะ